ตีหัวลงไปเลยเอาหนึ่ง
นะคะไปกันเลย
โอเค นี่เอารุติมา ไอ้วันนี้นะครับก็มากันที่เดอะมอลล์นะครับ ที่ปากเกร็ดใช่ไหม ใช่ไหมนนทบุรีโอเค
ค่ะเดี๋ยวเราจะลงสไลเดอร์กัน
ทำไมอ่ะ ไปเลย
ที่เราจะลง
กระโดดเลยรุติ
ทุกคน
พร้อม เออ
ไม่เข้าไปปลายสไลเดอร์นะครับ
เออไป ไปแบบนั้น
เราจะไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย จะรีบไปเลย ไปกันเลย ตอนนี้นะคะเราจะไปเลยเด้อ เสือเด้อเสือเด้อเสือเสืออยากเอามัน โอ้ เขียนนี้นะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ